ก็กลับสวัสดีครับ FC ทุกคนวันนี้แนวทางลาวสตาร์ก็มีมาฝากเช่นเดิมนะ ส่วนเมื่อวานแค่เฉียดเนาะจับ 04 ออก 14 เนาะ <laughs> ทั้งลาวสตาร์ทั้งลาวพัฒนาเลยเมื่อวาน มีแต่เฉียด เอา ตัวเด่นเข้าตัวเจาะไม่เข้า สำหรับลาวสตาร์วันนี้วันที่ 28 นะ ผมให้ตัวเด่นไปที่ ก็ยังมองไปที่ 8 กับ 9 นะ ช่วงนี้ก็สลับกันมาอยู่นั่นแหละ 8 กับ 9 วันนี้วันที่ 28 ด้วย หรือมันจะมา 28 <laughs> สำหรับตัวเด่นนะ ตัวเด่นผมให้ไปที่ไอตัวเจาะนะ 28 29 38 39 นะ ชุด 3 ตัวผมให้ไปที่ 528 เม็ดเดียว <laughs> คิดว่า 8 น่าจะมานะวันนี้ 5 ฟันไปเลยนะ 528 แดงจึงคืงเลยตัวนี้ครับ อ่ะ วงไว้ปากกาสี เขียว โอเค 528 เม็ดเดียว ถ้าไม่มา 528 ก็เป็น 258 ก็ได้มั้งชุด 2 ตัวไม่ได้จับ 58 ให้ เอาแถมเผื่อมาก็คือ <coughs> ชุด 4 ตัวที่เน้น อีก 2 ตัวลองตัดเล่น 58 ด้วยกันนะ ผมไม่ได้จับให้อ่ะ 58 ไม่แน่นะ เพราะว่าอะไรในสูตรมี 5มี 5 ด้วย แต่เน้นชุดเดียวชุด 28 29 คิดว่าสวยที่สุดแล้วล่ะอ่ะ 28 28 29 อาจจะมา 28 นะวันนี้ที่ 28 นะ เนี่ย อ่ะ สำหรับวันนี้ ก็ขอให้ปังกันทุกคนนะครับ ลาวสตาร์ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย สวัสดีครับ